สวัสดีค่ะ ชื่อโมสนะคะ ทิชยาธีวราโรจน์ค่ะ Top ยี่สิบ Miss Grand Thailand สองพันสิบสี่ ค่ะ ปัจจุบันโมสทำงานเป็นนางแบบค่ะ เดินแบบแฟชั่นโชว์ รับงานพิธีกรนะคะ ตามรายการต่างๆ แล้วก็เป็นพิธีกรอีเวนต์ด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้มดมีปัญหาเรื่องของฟันเก ฟันเหยิน ฟันซ้อนนะคะ มดก็เลยตัดสินใจลองหาข้อมูลดูว่าเอออยากจะจัดฟันทำยังไงดี แต่ด้วยเนื้องานของเรามันไม่สามารถที่จะแบบใส่เหล็กจัดฟันเป็นวัยรุ่นใสๆได้ ก็เลยลองหาดูจนมาเจอข้อมูลการจัดฟันแบบใสอะค่ะ เป็น Invisalign ทีนี้พอเจอ Invisalign เราก็เจอหลายที่อีก มีหลายคลินิกมากเลยที่เขารับทำ ก็ต้องมาลองนั่งหาข้อมูลว่าต้องจัดนานแค่ไหน คลินิกไหนดี คุณหมอที่ไหนชำนาญค่ะ สุดท้ายแล้วก็มาเจอที่นี่เลยค่ะ คลินิกของ Dental Signature ก็ที่นี่เขาบอกว่าคุณหมอเป็นคุณหมอที่เชี่ยวชาญมาก ได้รับรางวัลการันตีเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีคนมาใช้บริการที่นี่เยอะมาก พอหาข้อมูลได้ก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ เลือกที่จะจัดฟันแบบ Invisalign ค่ะ ใช้เวลาไม่นานมาก ฟันก็เข้าที่เรียงสวย แล้วก็ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการทำงานเลย เพราะว่าเราใส่แบบใสๆไว้ตลอดเวลา คนก็จะไม่รู้ว่า เอ้านี่จัดฟันเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถยิ้มสามารถพูดได้ตามปกติ วันหนึ่งเราใส่แค่แบบประมาณ ยี่สิบสอง ชั่วโมงก็คือใส่ปกติเลย จะทานข้าวก็ค่อยถอดออก แปรงฟันก็ค่อยถอด แล้วนอกเหนือจากนั้นเราก็ใส่แล้วก็ดำเนินชีวิตได้ตามปกติค่ะ ก็ฟันก็ค่อยๆเคลื่อนที่เข้าเองเนาะ แล้วก็เลยกลายเป็นแบบว่าแป๊บเดียวไม่นานฟันก็เรียงสวยเป็นปกติยิ้มได้พูดได้ ไม่มีปัญหาเรื่องพูดไม่ชัดหรืออะไรเลยค่ะ เนี่ยค่ะก็คือเหตุผลที่ตัดสินใจเลือกเอ่อจัดแบบ Invisalign ที่ Dental Signature ค่ะ